สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าคำทำนายปี 2567 มังกรไฟบรรลัยกัน เปิดคำทำนายแรกของปี 2567 ซินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์ และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ปี 2567 ที่พยากรณ์เอาไว้ว่า เป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกัน อาละวาดถล่มดวงเมือง ส่งผลให้เกิดความโกลาหล ความขัดแย้งในบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง การล่มสลายทางเศรษฐกิจ การเงินการธนาคาร การประกัน เกิดความแตกแยกในสังคม วงการการเมืองระส่ำ เป็นปีแห่งการปะทะ มีผลกระทบที่จะสร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจให้เกิดขึ้น ความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงการเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรงด้านของความแตกแยกทางการเมือง ปี 2567 ผู้นำประเทศไทยตกดวงชะตาศัตรู ส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาล จนอาจจะเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคัน ซึ่งผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่อ อาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตามดวงเกณฑ์ดวงชะตาบ้านเมือง หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง ถ้ามีการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคัน จะส่งผลดี เรื่องร้ายเรื่องดีปี 2567 หลวงพ่อวรา เตือนสติ ระวังภัยธรรมชาติ โรคอุบัติใหม่ ไทยรัฐทอล์กสนทนาธรรมกับหลวงพ่อวรา พระอาจารย์ชื่อดังตำนานพญาครุฑสุดยิ่งใหญ่ วัดโพธิ์ทองบางมดกรุงเทพมหานคร ซึ่งพิธีกรถามหลวงพ่อวราว่า ปี 2567 ภาพรวมประเทศไทยต้องระวังอะไรอย่างมีสติบ้างครับ หลวงพ่อตอบว่า พายุยังไม่หมด ยูเครนกับรัสเซียยังไม่จบ อิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบ คนตายเป็นว่าเล่น สงครามมาจากรัสเซีย ประเทศในแถบเอเชีย อย่างเกาหลีเหนือก็ยิงขู่ไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่รบกันหรอก ที่บอกจีนจะมาบุกก็ไม่เป็นไร เพราะประเทศของเรานั้น มีพระพุทธศาสนาคุ้มครอง ส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ไขได้ทีละเปราะ เหมือนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาตอนนี้เป็นยุคแรกต่อไปเป็นยุคสอง และต่อไปมีคนที่3มีอีกนะ เมื่อก่อนเรามี8พรรค จะมีเพิ่มเป็น12พรรค มีการเปลี่ยนจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้าน และต่อไปก็ต้องทะเลาะกันเอง อยู่ครบเทอม4ปีไหม น่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก โรคใหม่อุบัติขึ้น มีโรคเพิ่มขึ้นเป็นโรคใหม่ ระวังพวกยุงให้มากที่สุด ระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลต้องดูแล ต้องมีการสาธารณสุขต้องดีสายพันธุ์ใหม่ของโควิดก็มาแล้วต่อไปในอนาคตเรานั้นจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบหนึ่งนะแต่การเสียชีวิตจากโรคจะไม่เท่ากับครั้งนั้นแต่โควิดเชื้อยังไม่หมดยังมีคนเป็นอยู่และไข้หวัดใหญ่มีหลายตัวคนที่จะเสียชีวิตส่วนมากเชื้อจะลงปอดและติดเชื้อขึ้นสมองในกระแสเลือด จะป้องกันไม่ไหวคนเรานั้นต้องป้องกันและรักตัวเองหากเป็นอะไรควรจะไปปรึกษาแพทย์โหรวสุทำนายดวงเมืองปี 2567 อุบัติเหตุภัยพิบัติและอาชญากรรมที่ต้องระวังในปี 2567 เนื่องจากปี 2567 เป็นปีที่ดาวพุธโคจรเสียและราหูอยู่ในมุมวินาศของดวงเมืองทำมุมสัมพันธ์กับดาวพุธศุกร์และราหูเดิม จะเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยเรือเครื่องบินหรือยานพาหนะประเภทอื่นๆที่ไม่ได้อยู่บนบกเช่นโป๊ะล่มเรือข้ามฟากเรือท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวล่มมีผู้เสียชีวิตหรือมีเหตุเครื่องบินขัดข้องหรือสภาพอากาศไม่ดีทำให้ต้องลงจอดฉุกเฉินหรือเกิดอุบัติเหตุตกกระทันหันคนที่โดยสารด้วยเครื่องบินเป็นประจำช่วงกลางปีพอเข้ามรสุม ควรจะเช็คสภาพอากาศและวางแผนการเดินทางล่วงหน้าทุกครั้งเพราะสภาพการจราจรทางอากาศหนาแน่นและจะส่งผลทำให้ไฟล์ดีเลย์หรือสายการบินสะเพร่าไม่ตรวจสอบเครื่องบินให้ดีก่อนทำการบิน ก็จะทำให้ เสี่ยงต่ออุบัติเหตุเป็นต้นเกิดแผ่นดินถล่มน้ำป่าไหลหลากและอุทกภัยในจังหวัดที่อยู่ใกล้กับภูเขา ติดริมน้ำและใกล้ทะเลเกิดแผ่นดินไหวในประเทศเพื่อนบ้านหรือจังหวัดแถบชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันตกส่งผลทำให้ถนนอาคารและเขื่อนอาจจะได้รับความเสียหายเกิดอาชญากรรมเกี่ยวกับการฉ้อโกงสูงโดยเฉพาะเรื่องการหลอกหรือชักชวนให้มีการลงทุนในธุรกิจปลอมๆจนไปถึงการแอบอ้างหน่วยงานราชการขนาดใหญ่มาหลอกให้ประชาชนหลงเชื่อโอนเงินเพื่อให้ได้รับสิทธิพิเศษหรือความช่วยเหลือจากรัฐบาลคำทำนายปี 2567 ปีแห่งการปฏิวัติเศรษฐกิจรัฐบาลยังเหนียวฝ่ายค้านสายแข็ง คำทำนายของฟองสนานจมรจันทร์หรือโหรฟองสนาน เผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี 2567 บ้านเมืองอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจเรื่องร้ายอย่างกวนเมืองให้ระส่ำ โดยภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และดาวทักษาจรสำคัญปี 2567 พฤหัสบดีจรวงเล็บ 5 เดินในราศีเมษตั้งแต่ต้นปีถึงย้ายเข้าราศีพฤษภตั้งแต่ 30 เมษายน 2567 ถึงสิ้นปี พระราหูจรวงเล็บ 8 เดินในราศีมีนตั้งแต่ต้นปีถึงเริ่มเป็นกาลกินีจรตั้งแต่ 21 เมษายน 2567 พระเสาร์จรวงเล็บ 7 เดินในราศีกุมตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี มีเดินผิดปกติ พระมฤตยูจรวงเล็บ 0 เดินในราศีพฤษภมีเดินผิดปกติ ตั้งแต่ต้นปีถึง 21 เมษายน 2567 เมืองยังตกภูมิราหู วงเล็บ 8 พระหัสบดีวงเล็บ 5 เป็นกาลกินีจร พระจันทร์วงเล็บ 2 เป็นสีจร ระหว่างวันเกิดเมืองคือ 21 เมษายน 2567 ถึงสิ้นปี เมืองอายุเต็ม 242 ย่าง 243 ปี ทักษาจรตกภูมิศุกร์วงเล็บ 6 พระอังคาร วงเล็บ 3 เป็นสีจร พระราหูวงเล็บ 8 เป็นกาลกินีจร ทำนายว่าตลอดปี 2567 ปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดในเมืองรัตนโกสินทร์ดังนี้ เรื่องร้ายที่ต้องจับตาตลอดปีมีโอกาสเจ็บหมู่ตายหมู่ เสียหายวิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจในวงกว้าง จะเกิดเป็นละลอกละลอกทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟพิษ ควันพิษ เกิดได้ทั้งบนดินในน้ำ ลมอากาศไฟ ตัวอย่างคือการสังหารหมู่ 38 ศพที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพูเมื่อ 6 ตุลาคม 2565 ซึ่งรอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นละลอกละลอก ปลายปี เกิดเหตุกราดยิงที่สยามพารากอน สถานการณ์จะซาไปก่อน จะเริ่มรอบใหม่ในปีต่อไป ข้ามไปปี 2567